บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามนะคะนักเรียนชั้นป สี่ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการสอนที่สองนะคะวิชาภาษาไทย มาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่เก้าครูเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะนักเรียนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเลย ในคลิปนี้ครูจะเฉลยให้ด้วยนะคะตั้งใจฟังให้ดีนะ กลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองวันนี้มาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะหน่วยการเรียนรู้ที่เก้าเรื่องคำกริยาสื่ออาการนะตัวชี้วัดก็เหมือนเดิมเลยนักเรียนต้องมีความรู้และสามารถบอกชนิดระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนั้นได้นะคะ คำกริยากันแล้วนะ มาอ่าน มาดูลักษณะของคำกริยากันเลย คำกริยาคำกริยาหมายถึงอะไรคะ เป็นคำที่บอกถึงอาการหรือว่าบอก สภาพของคนสัตว์พืชสิ่งของเครื่องใช้นะคะบอกอาการต่างๆบอกสภาพสิ่งของต่างๆเช่นคำว่านอนนะคะเอาสั้นๆคือคำกริยาหมายถึงการกระทำนั่นเองการกระทำการแสดงออกนะคะ เช่นคำว่านอนวิ่งหัวเราะ แล้วเรามาดูคำกริยาแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกันชนิดที่หนึ่งคือคำกริยาอากรรม ชนิดที่สองคือคำกริยาสกรรม มาดูความหมายกันนะคะ มาดูความหมายคำกริยาอากรรมกันก่อนว่าหมายถึงอะไร คำกริยาอากรรมหมายถึงเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับข้างท้ายนะคะซึ่งหมายถึงเป็นประโยคเป็นคำ ที่ประโยคมันสมบูรณ์อยู่แล้วสมบูรณ์ในตัวของมันอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องมีกรรม ไม่ต้องมีกรรมมารับข้างท้ายประโยคนั่นเองนะคะ เช่นคำว่าสุขร้องไห้ว่ายน้ำเดินกระโดดตัวอย่างเช่นมะม่วงสุกคำว่าสุกนี้เป็นการกระทำนั่นก็คือมะม่วงนั้นมันกำลังสุกใช่ไหมคะอ่ามะม่วงนั้นมันสุกอยู่เป็นการกระทำเป็นการแสดงอาการนะคะสุกนี้คือเป็นการแสดงอาการเป็นคำกริยานั่นเอง แล้วก็อาการหมายถึงเนี่ยมะม่วงสุกนี้ เป็นประโยคที่มันสมบูรณ์มันได้ใจความอยู่แล้วใช่ไหมคะมะม่วงสุกโดยที่ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายด้านหลังนี้ อ่าไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายด้านหลังนี้เขาถึงเรียกว่าคำกริยาอากรรมสุกเป็นคำกริยานะคะต่อไปพี่ว่ายน้ำอ่าเป็นประโยคที่ได้ใจความสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะพี่กำลังว่ายน้ำอยู่ว่ายน้ำก็เป็นการกระทำเป็นคำกริยา ต่อไปมาดูคำกริยาสกรรม คำกริยาสกรรมหมายถึงเป็นคำกริยาที่มีกรรมมารับข้างท้ายของประโยคนั้น เพื่อให้ประโยคมันได้ใจความสมบูรณ์ เช่นคำว่า แม่ค้าขาย ผลไม้ คำว่าขายเป็นคำกริยา คำว่าผลไม้เป็นกรรม เห็นไหม แม่ถ้าแม่ค้าขาย แม่ค้าขายอย่างเดียวนักเรียนจะรู้ไหมว่าประโยคนี้แม่ค้ากำลังขายอะไรอ่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าแม่ค้าขายอะไร ดังนั้นมันเลยต้องมีกรรมมาต่อท้ายที่ประโยคนะคะ มาต่อท้ายนี้เลย ก็คำว่าผลไม้ แม่ค้าขายผลไม้ อ๋อ แม่ค้าคนนี้เขากำลังขายผลไม้นั่นเอง ประโยคต่อไป ชาวนาขี่ ขี่คือคำกริยานะคะกำลังทำอยู่กำลังขี่อยู่ แล้วก็ควาย เป็นกรรมคือผู้ที่ถูกกระทำ ถ้าเป็นชาวนาขี่นักเรียนสามารถรู้ไหมว่าข้อความนี้มันหมายถึงอะไรเราไม่สามารถรู้ได้ ดังนั้นก็เลยต้องมีกรรมมาขยายต่อท้ายนะคะ ชาวนาขี่ควาย มาดูสิคำกริยาอากรรม ที่มันได้ใจความสมบูรณ์อยู่แล้วไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายของมัน เช่นคำว่าเล่น เล่น เล่นหมายถึงรถกำลังเล่นอ่าเล่นนะคะ รถกำลังวิ่งอยู่อ่ารถวิ่งอ่าเล่น แล้วก็หัก ไม้หัก ต้นไม้หัก ดอกไม้หักอ่าคำว่าหักใช่ไหม งอน งอน งอนแปลว่าอะไรเอ่ย ขี้งอน ใช่ไหมอ่างอน พี่กำลังงอน คำว่าอะไรอีก ง่วง อ่า ฉันง่วง ฉันง่วง อ่า นี่คือง่วงที่ อ่าอยากจะหลับ อยากจะนอนพักผ่อนนะคะ ต่อไปคำว่าออก เดินออก อ่า นี่คือเป็นคำที่ได้ใจความอยู่แล้วไม่ต้อง มี กรรมมาต่อท้ายนะคะ คำว่าอะไรอีก โกหก เช่นน้องโกหก พี่โกหก แล้วก็มีคำว่าซื่อสัตย์นะคะ แมวตัวนี้มันซื่อสัตย์จริงๆอ่ะแมวตัวนี้มันซื่อสัตย์นะคะ ต่อไปคำว่ายินดี แล้วก็มีคำว่าพักผ่อน เข้มแข็งเสียใจ ร้องเพลง นี่เป็นคำกริยาอากรรมทั้งหมดเลย เพราะว่าเป็นคำที่แสดงถึงการกระทำ แสดงถึงการกระทำและแสดงถึงอาการนะคะ ถ้าเป็นร้องเพลงคือการกระทำ ถ้าเป็นง่วงคือเป็นการแสดงอาการ ทั้งสองคำนี้เป็นคำกริยา เพราะว่าคำกริยาหมายถึงการกระทำหรือการแสดงอาการ นะคะ และคำเหล่านี้ก็เป็นคำกริยาอากรรมที่ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายประโยคของมันแล้ว มันมีความสมบูรณ์ตายตัวแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูประโยคนี้สิอ่านี่เลยที่ครู ยกตัวอย่างคำเหล่านี้เนี่ยคำจากตรงนี้เนี่ยครูเอาครูนำไปแต่งประโยค นะคะ เช่นคำว่ารถยนต์เล่นบนถนนด้วยความเร็ว ดังนั้นคำว่าเล่นหมายถึง คำกริยาอากรรม นะคะ หมายถึงเคลื่อนไปด้วยเครื่องยนต์หรือ แรงลมนะคะ ต่อไปเช้านี้แดดออกดี เหมาะที่จะนำผ้าห่มไปผึ่งแดด คำว่าออกก็คือเป็นอะไรเอ่ย เป็นการแสดงอาการนะคะ ออก เป็นคำกริยาอากรรมหมายถึงอาการที่เคลื่อนไปข้างนอกหรือว่าพ้นจากที่ปิดบัง ต่อไปคนไทยต้องซื่อสัตย์และรักประเทศไทย คำว่าซื่อสัตย์เป็นคำกริยาอากรรม หมายถึง ความประพฤติตรงและจริงใจไม่คิดคดทรยศนะคะ ความซื่อสัตย์นั่นเอง แล้วก็เรามาดูตัวอย่างตัวอย่างของคำ กริยาสกรรม นะ มันแตกต่างกันนิดเดียว เมื่อกี้ตัวนี้เป็นออ่าง ส่วนประโยคนี้เป็นสอเสือซะแล้วนะคะ มันมีความหมายยังไงนะคำกริยาสกรรม คำกริยาสกรรมคือคำที่มันยัง ประโยคนั้นยังไม่ได้ใจความสมบูรณ์นะคะ มันต้องมีการกระทำมาต่อท้ายอ่ามันต้องมีกรรมมาต่อท้ายประโยคอีก เช่นคำว่าสาร พี่สาร แล้วเราจะรู้ไหมว่าพี่กำลังสารอะไรอยู่ แต่ถ้าเราบอกว่าพี่สารไม้ไผ่ อ๋อ ไม้ไผ่ก็เป็นกรรมเพราะถูกกระทำนะคะ ต่อไปเกี่ยว เราจะรู้ไหมว่าเกี่ยวอะไร เช่นคำว่าพ่อเกี่ยว พ่อเกี่ยวอะไรคะ อ่าเราไม่สามารถรู้ได้ ดังนั้นมันต้องมี กรรมมาต่อท้ายคำว่าเกี่ยวคือ เช่น พ่อเกี่ยวข้าว เห็นไหมเอ่ย แล้วก็อะไรอีก ทุบ ทุบ ทุบอะไรอ่ะ เรายังไม่รู้เลย อ่า เราก็จะยกตัวอย่าง เช่น น้องทุบ น้องทุบอะไรเรารู้ไหม ไม่รู้ ดังนั้นก็ต่อ อ่า ใส่กรรมลงไปคือ น้องทุบกระปุกออมสิน อ่า นี่คือตัวอย่างนะคะ แล้วก็มีคำว่าประหยัดนะคะ มีคำว่าชักชวน บริโภค เปลี่ยนแปลง เผย อ่า เผยแผ่ ต้อนรับ โอบกอด แข่งขัน ประดิษฐ์ อ่า เผยแพร่นะคะ เมื่อกี้ครูอ่านผิดเผยแพร่คำนี้นะ อ่า คำเหล่านี้เป็นคำกริยาสกรรมที่จะต้องมีการกระทำมาต่อท้ายประโยคของมันเลย นะคะ เช่นคำว่า ครูชักชวนลูกศิษย์ให้ช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ ถ้าเป็นประโยคครูชักชวนอย่างเดียวเราสามารถรู้ไหม ไม่รู้ ดังนั้นต้องมีลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์คือกรรมมาต่อท้ายประโยคของมัน ครูชักชวนลูกศิษย์ให้ช่วยกันปลูกต้นไม้ ต่อไปเด็กฉลาดต้องบริโภค เราจะเข้าใจไหมคะ ไม่ ดังนั้นต้องมีอาหารมาอาหารนี่คือกรรมมาขยายของมันมาขยายความหมายให้ได้ใจความอีกนะคะ ดังนั้นประโยคนี้จึงเป็นเด็กฉลาดต้องบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ บริโภคก็คือการกิน ต่อไปกระทรวงสาธารณสุขเผยแพร่ความรู้เรื่องการป้องกันโรคไข้เลือดออก แต่ถ้าประโยคนี้มันให้มาแค่ กระทรวงสาธารณสุขเผยแพร่ กระทรวงสาธารณสุขเผยแพร่ เราจะรู้ไหมเผยแพร่อะไร ไม่สามารถรู้ได้ ดังนั้นต้องมีการกระทำต้องมี กรรมไม่ใช่การกระทำสิ ต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะคะ ก็เช่นกระทรวงสาธารณสุขเผยแพร่ความรู้เรื่องการป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะ ความรู้คือกรรมผู้ถูกกระทำผู้ถูกเผยแพร่ แล้วก็มาดูสรุปความรู้ คำกริยาอากรรมหมายถึงเป็นคำกริยาที่มีใจความสมบูรณ์ในตัวนะคะ ไม่ต้องมีกรรมมารับข้างท้าย ส่วนคำกริยาสกรรมหมายถึงเป็นคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารับข้างท้ายประโยคของมัน มันถึงจะ ได้ใจความสมบูรณ์นะคะ ประโยคนั้นถึงจะได้ใจความสมบูรณ์ สิ่งที่เหมือนกันทั้งคำกริยาอากรรมและคำกริยาสกรรมคือเป็นคำที่บอกถึงอาการหรือ บอกถึงสภาพนะคะ บอกถึงสภาพของสิ่งเหล่านั้น บอกอาการบอกการกระทำ แล้วก็บอกสภาพของ สิ่งสิ่งนั้น นี่คือสิ่งที่เหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดู เรามาทำแบบฝึกหัดหน่วยการเรียนรู้ที่เก้าพร้อมกันเลยนะคะ ในหน้าที่หกสิบสี่ หนังสือของครูอาจจะไม่เหมือนกับของนักเรียนนะคะ มันแตกต่างกันไปบ้างในเรื่องของ การตก การตกแต่งรูปแบบ แต่เนื้อหามันเหมือนกันเลยนะคะ เนื้อหามันเหมือนกันเลยอ่ะดูซิในหน้าหกสิบสี่ตรงนี้ เขาให้คำกริยามา ซึ่งคำเหล่านี้ทั้งแปดคำเป็นคำกริยาอากรรมและคำกริยาสกรรมนะคะ ดูซิยิงปืนเราเข้าใจแล้วยัง ยิงปืนอ่าเป็นคำกริยาอะไรคะ เป็นคำกริยา อากรรม อ่าคำกริยาอากรรม ดังนั้น คำกริยาสกรรมค่ะนักเรียนครูขออภัยด้วยนะคะยิงคำว่ายิงอย่างเดียว ยิงเป็นคำกริยาสกรรม แต่มันต้องมีกรรมมาต่อท้ายคือปืนอ่านี่เลย ปืนมาต่อท้ายอ่ายิงปืนล้างมือตกใจร้องเพลงขี่ม้าคำรามยกของหกล้ม ทั้งแปดคำนี้ให้นักเรียนลงมาเติมลง ให้ตรงกับรูปภาพนะคะแล้วก็สังเกตด้วยว่าคำเหล่านั้นเป็นคำอากรรมหรือว่าเป็นคำสกรรม นะคะ เติมลงให้ตรงกับรูปภาพของ เนื้อหานี้เลย แล้วมาดูในหน้าหกสิบห้า ในหน้าหกสิบหกนะคะในหน้าหกสิบหกตรงนี้ที่เป็นรูป ส้มส้มแป้น ในหน้าหกสิบหกเขาให้นักเรียนระบายสีหน้าคำกริยาคำกริยาเมื่อกี้ครูบอกแล้วหมายถึงคำที่ หมายถึงคำอะไรคะหมายถึงการกระทำหรือว่าการแสดงอาการ ดังนั้น ใน รูปส้มแป้นนี้ทั้งเก้ารูปนะคะทั้งเก้าผลนี้คำไหนที่เป็นการกระทำหรือแสดงอาการให้นักเรียนระบายสีนะคะถ้าตะโกนตะโกนเป็นการกระทำไหมตะโกนอ่าใช่เหมือนกัน แต่นี่ล่ะจักรยานเป็นการกระทำไหม จักรยานหรือว่าเป็นการแสดงอาการไหมจักรยานอ่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องระบายสีนะคะนักเรียนจะระบายสีด้วย สีไม้สีเทียนหรือว่าระบายเรียงเงาด้วย ดินสอก็ได้แต่ทำมาให้เรียบร้อยนะคะให้เรียบร้อยด้วยอย่า ระบายให้มันออกนอกเส้น ต่อไปในข้อที่สอง ให้นักเรียนเลือกคำกริยาอากรรมและคำกริยาสกรรมเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง สอง สี่ หก แปด สิบอ่ะครูมีอยู่สิบคำด้วยกันนะคะในช่องสี่เหลี่ยมนี้ ให้นักเรียนเอาลงมาเขียนเลยว่ามันเป็นคำกริยาอากรรมหรือว่าเป็นคำกริยาสกรรม เช่นยกตัวอย่างคำว่าเกลียด เกลียด เป็นคำกริยาอะไรคะเกลียด น้องเกลียดอ่ะสมมติน้องเกลียด มันได้ใจความสมบูรณ์หรือยังน้องเกลียดยังดังนั้นมันต้องมีกรรมมาต่อท้ายเช่นคำว่าน้องเกลียดแมวอ่าแสดงว่า คำว่าเกลียดนี้เป็นคำกริยาอากรรมหรือว่าสกรรมคะ อ่าเป็นคำกริยาสกรรมนักเรียนก็เขียนคำว่าเกลียดในช่องนี้เลยนะคะอ่าคำไหนที่เขียนแล้วก็พยายามขีดออกไป ต่อไปคำว่าเขียน เขียน น้องเขียน น้องเขียน ได้ใจความสมบูรณ์แล้วยัง ยัง น้องเขียนอะไรล่ะ เรายังไม่รู้เลยอ่ะเช่น น้องเขียนการบ้าน มีการบ้านมาต่อท้ายด้วยนะคะ ดังนั้นคำว่าเขียน อยู่ในอกรรมหรือสกรรม ก็เป็นเฉลยคือคำกริยาสกรรม ก็เขียนตรงนี้ไปเลยนะคะ ต่อไปคำว่าเดิน เดิน น้องเดิน ได้ใจความสมบูรณ์แล้วยัง อ่าได้ใจความสมบูรณ์แล้วค่ะ น้องกำลังเดินนะคะ น้องเดิน เราก็รู้อยู่แล้วอ่าดังนั้นคำว่าเดิน เดินนี้เป็นคำที่มีใจความสมบูรณ์อยู่แล้ว สมบูรณ์ในตัวของมันอยู่แล้ว ดังนั้นเป็นคำกริยาอกรรม นักเรียนก็เขียนนะ ทำให้หมดทั้งสิบข้อนี้เลย แล้วไปต่อข้อที่สาม ให้นักเรียนหาคำกริยาในประโยคแล้วบอกชนิดของคำกริยานั้น ว่ามันเป็นคำกริยาอากรรมหรือสกรรมนะคะ เช่น ตัวอย่าง พี่ทำการบ้าน คำกริยาคือคำไหนคะคำว่าพี่ คำว่าทำคำว่าการบ้าน อ่า เฉลยคำกริยานั่นก็คือคำว่าทำเพราะว่าเป็นการกระทำคำกริยาหมายถึงการกระทำหรือการแสดงอาการนะคะก็นักเรียนเขียนคำนี้เลยคำว่าทำลงไปเป็นอะไรคะ เป็นคำ กริยาสกรรมเพราะว่าต้องมีกรรมมาต่อท้ายหลังจากมันด้วยเห็นไหมเอ่ยถ้าพี่ทำอย่างเดียวเราไม่รู้ว่าพี่ทำอะไรแต่พอเขียนการบ้านต่อท้ายไปปุ๊บเราก็ได้ใจความสมบูรณ์ทันทีเลยนะคะ ต่อไปข้อที่หนึ่ง คุณพ่ออ่านหนังสือพิมพ์ทุกเช้าคำไหนเอ่ยที่เป็นการกระทำ ดูซิคุณพ่ออ่านหนังสือพิมพ์ทุกเช้าเฉลยคำว่าอ่าน เพราะเป็นการกระทำนักเรียนก็เขียนตรงนี้เลย คำกริยาคืออ่านเป็นอะไรคะ เป็นคำกริยาอะไรคะ คุณพ่ออ่านได้ใจความสมบูรณ์แล้วยังยัง ดังนั้นก็เลยต้องมีกรรมมาต่อท้ายมันอีกก็คือคุณพ่ออ่านหนังสือพิมพ์ทุกเช้าหนังสือพิมพ์เป็นกรรมดังนั้นนักเรียนก็เขียนไปเลยเป็นคำกริยาสกรรมนะคะตรงนี้เลยเหมือนกันเลยสองข้อนี้ ต่อไปมาดูข้อที่สอง เขาพบเพื่อนเก่าในงานเลี้ยง คำไหนเอ่ยที่เป็นการกระทำ หรือว่าการแสดงอาการ คำไหนคะ อ่าคำว่าพบก็นักเรียนเขียนไปเลยพบพบก็คือการพบเจอพบเจอกันนะคะคำกริยาคือคำว่าพบเป็นเป็นอะไรคะ เป็นคำกริยา สกรรมเพราะว่าต้องมีเพื่อนมาต่อท้ายมันนะคะต้องมีเพื่อนมาต่อท้ายประโยคอีก ดังนั้นอีกสามข้อนี้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อสามข้อสี่ข้อห้านักเรียนทำเอง แล้วก็ต่อไปข้อที่สี่ใหญ่ ให้นักเรียนเติมคำกริยาในช่องว่างให้เหมาะสมกับประโยค ตรงนี้เลย จะเป็นการกระทำหรือการแสดงอาการก็ได้ เพราะว่าทั้งสองทั้งสองคำนั้นคือคำกริยานะคะ ข้อที่หนึ่งเด็กทารกจุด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 เสียงดัง ดังนั้นนักเรียนจะ เขียนคำว่าอะไร คำว่าร้องไห้ก็ได้ ร้องไห้ก็เป็นคำกริยาเพราะเป็นการกระทำนะคะ เด็กทารกร้องไห้เสียงดัง สุนัขจุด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 อยู่กลางสนามหญ้า หนูกล้วย หนูกล้วยนี้เป็นชื่อของคนนะคะ หนูกล้วยจุดจุดจุดแต่เช้าทุกวัน ทหารจุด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 ข้าศึกนะคะ ข้อที่ห้าคุณปูจุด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 ก่อนนอนทุกคืน ทั้งห้าคำนี้ให้นักเรียนเอาคำกริยาลงมาเติมให้ประโยคมันได้ใจความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มาดูในหน้าหกสิบเจ็ดในหน้าหกสิบเจ็ดตรงนี้เขาให้สรุปนะคะ สรุปความหมายคำกริยาอากรรมหมายถึงอะไรเมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว ในหนังสือของเราแบบสรุปก็มีแล้วนะคะอ่ะครูเฉลยให้ก็แล้วกันข้อเดียวพอนะ คำกริยาอากรรมหมายถึงคำกริยาที่มีใจความสมบูรณ์ในตัวเองแล้ว เช่นอะไรบ้าง เช่นคำว่า วิ่ง เดิน ง่วง นะคะ แล้วก็คำกริยาสกรรมหมายถึงอะไร นักเรียนก็เขียนความหมายตามความเข้าใจของตัวเองนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นมาด้วย ส่วนในหน้าถัดไปอีกในหน้าที่หกสิบแปดหน้าสุดท้ายแล้วในหน้าที่หกสิบแปดนะคะ ให้นักเรียนบอกชนิดของคำกริยาในประโยคที่กำหนดนะคะ ข้อละสองคะแนนด้วยกัน อ่ะเขายกตัวอย่างมาให้ พ่อสะสมธนบัตรสมัยต่างๆไว้มากมาย ประโยคนี้ข้อไหนเป็นคำกริยา อ่ะประโยคนี้คำไหนที่เป็นคำกริยาคะ อ่ะเฉลยคำว่าสะสม สะสมนี้หมายถึงการเก็บ การเก็บการสะสมเหมือนเราออมเงินนะคะ เก็บเงินเก็บสะสมเอาไว้นะคะคำว่าสะสมนี้เป็นการกระทำดังนั้นถือเป็นคำกริยา และสะสมนี้เป็นคำกริยาอะไรคะ ถ้าคุณพ่อพ่อสะสมอย่างเดียว พ่อสะสมเราจะรู้ไหมว่าประโยคนี้พ่อสะสมอะไร เราไม่สามารถรู้ได้ ดังนั้นมันต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะคะ ดังนั้นคำว่าสะสมนั้นเป็นคำกริยาสกรรม ต่อไปข้อที่หนึ่ง ฉันตื่นเต้นเมื่อต้องออกไปพูดหน้าชั้นเรียน ฉันตื่นเต้นเมื่อต้องออกไปพูดหน้าชั้นเรียน ประโยคนี้คำไหนเป็นคำกริยาเอ่ย คำว่าตื่นเต้น เพราะว่าตื่นเต้นเป็นการแสดง การแสดงอาการนะคะ การแสดงอาการ การแสดงการกระทำนะคะ ตื่นเต้น คำกริยาคือตื่นเต้น เป็นอะไรคะ เป็นคำฉันตื่นเต้น อ่ะได้ใจความสมบูรณ์แล้วยัง ฉันตื่นเต้นเนี่ย เธอฉันตื่นเต้นมากเลย ฉันตื่นเต้น เป็นคำกริยาอะไรคะ เป็นคำกริยาอกรรม ออ่างนะคะ อกรรม เพราะว่ามันได้ใจความสมบูรณ์อยู่แล้ว ฉันตื่นเต้นก็รู้อยู่แล้วว่าฉันตื่นเต้นนะคะ ได้ใจความสมบูรณ์อยู่แล้ว ดังนั้นคำกริยาคือตื่นเต้น เป็นคำกริยาอกรรม ข้อที่สอง เขาเลี้ยงปลาสวยงามเป็นงานอดิเรก คำไหนที่เป็นคำกริยา คำว่าเลี้ยง อ่า คำว่าเลี้ยง เพราะเลี้ยงเป็นการกระทำนะคะ ดังนั้นคำกริยาคือเลี้ยงเป็นคำกริยาอะไรคะ เขาเลี้ยง เราสามารถรู้ไหมว่าเขาเลี้ยงอะไร เขาเลี้ยง อ่า ไม่สามารถรู้ได้ ดังนั้นมี มีกรรมมาต่อท้าย ดังนั้นเป็นคำกริยาสกรรมนะคะ อ่ะ เขียนเฉลยตามครูที่ครูพูดอธิบายให้นักเรียนฟังได้เลย แล้วก็ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า นักเรียนทำเอง นักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งครูนะคะ การบ้านไม่ได้เยอะเลย เพราะว่าครูเฉลยให้เยอะ เยอะกว่าอีกนะคะ เดี๋ยวกลับไปสู่หน้า หน้าจอของครู ไหนเอ่ยหน้าจอ อ่า การบ้านวันนี้ หน่วยการเรียนรู้ที่แปด แล้วก็หน่วยการเรียนรู้ที่เก้าด้วยนะคะ อ่า นักเรียนถ่ายแบบฝึกหัดมาให้ครูทั้งสองหน่วยเลยนะ วันนี้เท่านั้นนะคะ นักเรียนเพราะว่าการบ้านไม่ได้เยอะ ครูเฉลยให้เกือบ อ่า เกือบทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูไปก่อนแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์